สวัสดีครับนี่อยู่แชมป์ สามร้อย นะฮะกับในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรากลับมากับรถ sport coupe จากค่าย Mercedes-Benz ครับบอกเลยครับคันนี้ราคาดีออปชั่นแน่นและตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe Sport Plus นะฮะรุ่น Edition ผมบอกเลยรถคันนี้เป็นรถศูนย์นะฮะตัวรถผลิตปี สิบสี่ นำมาจำหน่ายปี สิบห้า จดทะเบียนปี สิบหก ครับ คันนี้ราคาเปิดอยู่ล้านสองเก้าแต่เราไม่ขายเราโปรโมชั่นไปเลยฮะหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้น ย้ำอีกรอบนะฮะหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจสไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty ซ่อมศูนย์ให้คุณ หนึ่ง ปีเต็มว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ อี ซี ยู ต่างๆนะฮะซ่อมศูนย์เลย หนึ่ง ปีเต็มมูลค่าในการเคลมเท่ากับมูลค่ารถที่คุณซื้อเลยครับรถคันนี้ซ่อมศูนย์ได้ทั่วประเทศไทยที่ไหนมีศูนย์ Benz ขับไปที่นั่นได้เลยครับรถคันนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันครับรถคันนี้เป็นรถออกศูนย์ Mercedes-Benz Thailand สีดำเดิมจากโรงงานมีการเก็บสีจาก 300 Garagelife Showroom นะฮะรถคันนี้กันชนหน้า เอ เอ็ม จี เรียบร้อยแล้วไฟหน้าเป็นตัวเต็มครับเป็นโปรเจคเตอร์ใหญ่นะครับส่วนล้อครับล้อเป็นล้อ Sport Plus Edition สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด ครับล้อมีริ้วรอยเราจากการเก็บงานเคลียร์ให้หมดฮะออกไปสวยๆเลยล้านเก้าหมื่นไม่เหลือกำไรหรอกฮะแต่เราทำให้เต็มที่เรามาดูในส่วนของภายในกันครับซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนเม็ดอาร์ข้างในเดิมหมดครับสติกเกอร์เดิมทั้งคันจากโรงงาน belt เป็น belt Sport Plus belt แดงครับเบาะเป็นเบาะหนังผสม Alcantara ครับเบาะปรับไฟฟ้าครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction เดินด้ายแดงเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่ กิโลเท่านั้นเลขไมล์อาจจะมีการคลาดเคลื่อนเพราะมีการขยับหรือขับลองบ้างเล็กน้อยนะฮะพวงมาลัย multifunction จอ command ครบทุกอย่างใช้ได้หมดรถสภาพสวยเบาะหลังสภาพสวยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะด้านหลังไม่มีแตกไม่มีฉีกไม่มีหักครับหลังคาแก้วด้วยสองบานใหญ่เลยนะฮะเต็มลำเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะฮะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับโลโก้ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ครบครับเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายมาฮะรถซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะฮะรักแบ็คไลท์ต่างๆสวยนะฮะแผ่นปิดกันสัมภาระสวยหมดทุกอย่างท่อไอเสียนะฮะออกข้างเดียวแต่เป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันนะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ห้องเครื่องคันนี้นะฮะเป็นแบบห้องเครื่องเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานฮะตัวสัญลักษณ์ต่างๆของตัวรถอยู่ครบหมดซอกในเดิมจากโรงงานฝากระโปรงไม่เคยมีการแกะซอกในนะฮะเครื่องเป็นแบบ หนึ่งจุดหก นะฮะคันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานฝากระโปรงเดิมมีการแกะขยับเก็บสีบ้างเล็กน้อยแต่รถสภาพสวยการันตีว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะฮะรถคันนี้เป็น Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe ตัว Sport Plus ตัวรถปี สิบสี่ นะฮะผมย้ำนะฮะผลิตปี สิบสี่ นำเข้าเข้ามาขายปี สิบห้า และจดทะเบียนปี สิบหก ครับ รถ warranty ศูนย์ให้ หนึ่ง ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆนะฮะ คุ้มค่าเท่ากับมูลค่าที่คุณซื้อเลยครับ เป็นซื้อบริษัทกลางเพื่อดูแลคุณ ความรับผิดชอบของเราเราไม่ได้รับผิดชอบนะฮะ ผมซื้อ บริษัทกลางเพื่อดูแลคุณจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายไม่ต้องกลัวว่าผมจะต้องดูแลหรือไม่ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่ เราซื้อ warranty กลางที่เป็นบริษัทประกันที่มีความชำนาญมาดูแลคุณครับสำหรับใครวันนี้นะฮะซื้อเรามีแถมฟรี glass coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องเคลือบแก้วให้เต็มระบบนะฮะแล้วก็รถของเรามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยก่อนออกรถด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อด่วน ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูม at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีแอดด้านหน้านะฮะก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ channel YouTube นี้ด้วย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ channel YouTube นี้ด้วย เพราะว่าเราเคยโดนแฮ็ก YouTube ไปการแจ้งเตือนมันหายออกไปหมดนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับเข้ามาดูเราเหมือนเดิมมาเป็นครอบครัวของ สามร้อย Garagelife เหมือนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้แชมป์สามร้อย ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบอกเลยฮะราคาถูกที่สุดในตลาดกับตัว Sport Plus อย่าเอาตัวธรรมดามาเทียบนะฮะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอ yeah. ใจก็บอกให้เบาๆ